คำพื้นฐานชั้น ป หนึ่ง มาตราแม่กง ฝึกอ่านคำพื้นฐานชั้น ป หนึ่ง มาตราแม่กงชุดที่สอง มาตราแม่กงคือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกด แป้ง ปอแองอแปงไม้โทแป้ง แปรง ปอรอแองอแปรง ฝัง ฝออะงอฝัง พุง พออุงอพุง ฟัง ฟออะงอฟัง ฟุ้ง ฟออุงอฟุงไม้โทฟุ้ง มอง มอองอมอง ม่วง มออัวงอมวงไม้เอกม่วง มึง มออึงอมึง มุง มออุงอมุง มุ่ง มออุงอมุงไม้เอกมุ่ง มุ้ง มออุงอมุงไม้โทมุ้ง เมือง มอเอืองอเมือง แมง มอแองอแมง โมง มอโองอโมง ยัง ยออะงอยัง ยาง ยออางอยาง ย่าง ยออางอยางไม้เอกย่าง ยิง ยออิงอยิง ยุง ยออุงอยุง ยุ่ง ยออุงอยุงไม้เอกยุ่ง แย่ง ยอแองอแยงไม้เอกแย่ง รอง รอองอรอง ร้อง รอองอรองไม้โทร้อง วัง วออะงอวัง เรียง รอเอียงอเรียง เรื่อง รอเอืองอเรืองไม้เอกเรื่อง ลง ลอโองอลง ลอง ลอองอลอง ลาง ลออางอลาง ฝึกซ้ำย้ำทวนอ่านเก่งแน่นอนนะคะ กดติดตาม Subscribe ครูติงติง Channel จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ